สวัสดีค่ะวรินญาพาลุยค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาหนองบัวเด้อค่ะหนองบัวลำพู จากว่างงานจากทั้งบางปะอินทั้งอยุธยาเฮาก็กลับหนองบัวลำพูละจ้า ก็เลยพาพี่น้องมาเข้าสวนตอนแลงจ้า เดี๋ยวเบิ่งต้นไผ่เฮาดูล่ะพี่น้องพุ่นน่ะ เบิ่งนอพุ่นน่ะ ยังเบิดละจ้านี่สิเอาเฮ็ดหน่อไม้ส้ม จ้ามาสับกับวรินญาจ้าเอาหน่อไม้ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม มากับยายพินเด้อจ้ามื้อนี้ ยายพินพามาสับหน่อไม้ส้มจ้า โอ้ยมีแต่หน่อใหญ่ๆจ้าพี่น้อง แต่ละเงาตัวเด้อ
นี่เนี่ย อันนี้ได้จะตายแล้ว
แต่ละเงา โอ้ยหน่อไม้เกิดดีคักจ้าพี่น้อง แต่ละเงาละกอ สวดจุ่มกลุ่มอยู่เอาอันนอนนี่เฮ็ดจังไดล่ะนี่ โอ้สับกลางเลยเด้อ
ตายกันเลย
อืม โอ้บ่อยมันขึ้นอีกมันบ่
เออมันก็จะเป็น
บ่อยมันขึ้นอีกเด้อจ้ะมันหลายแล้วเนี่ย
มันคือมันหลายโกหลาย
นอมันหลายกอแล้วเพิ่นบ่อยมันขึ้น ต้องสับนอมันออกพร้อม ป้านอนนี่เด้ นี่
เออมันมันยาวแล้ว
โอ้สองนอนน่ะนะ โอ้จนเหี่ยวเบิด กินบ่ทันเด้อจ้ะพี่น้องมันหลายคักหลายกินบ่ทัน มึงดูล่ะ แต่ละกอละเงาแม่อุ้ยอ่อนซ้อน นี่ อืม อ่อนซ้อนเด้อจ้ะ ใกล้น้ำหน้าฝนบัดนี้ฝนตกใส่บัดนี้โอ้สนุกกินเดี๋ยวยายหัวนอนนั่นพี่ มึงซุปเกิดใหม่กัน เกิดขึ้นเรื่อยๆจ้ะนี่ซุ้มนอน้อยนี่ก็เกิดเรื่อยๆนี่ซุ้มใหญ่กัน ใหญ่ไป ซุ้มน้อยก็เกิดใหม่เรื่อยๆซุ้มกินบ่ทันก็เหี่ยว อืมสะอ่อน พาพี่น้องมาเข้าสวนเอาบ่นี่เอาโลด
ก่อนที่เอาว่า มันไก่หมูเนาะ
อืมไก่หมูมันสิก่อใหญ่ อืมก่อน ไก่หมูมันสิเป็นกอใหญ่
แต่มันหน่อยหน่อยมันบ่มา เห็นมันมาละ
อืม หน่อไม้กิมซุงเพิ่นว่า อุ้ยแต่ละกอดูละจ้าพี่น้อง เนี่ย อืม
ละกอละกอ นี่
แต่ละกอ โอ้กอนี่แหม
ไง ผมหานั่นจะมาถึง
เนี่ย ไอ้ก่อน ก่อนนี้เอาล่น อืม <laughs> สับมันมือเลย
เป็นเหี่ยว มันเป็นเหี่ยวเบิด
อืม สับมันมือเลยจ้ะพี่น้อง อืม สูงหัวกะ สับ เงามันออกพร้อม บ่ให้มันเกิดบ่ให้มันขึ้นจ้ะ มันหลาย แต่ละต้นมันหลายแล้วแต่ละเงา
ล้ำแล้ว
บ่ปล่อยบ่ปล่อยมันขึ้น
ไปนะพี่
แต่ละกอแหม มีหน่อเบิดสุกอจ้ะพี่อันนี้ให้อยู่กลาง
กลางคอเลย
ให้อยู่กลางกอเลย สนุกกิน สนุกเฮ็ดแปรรูปหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดอง ไว้ได้กินเป็นปีเพิ่นจ้านี่ คือเราบ่ได้อึดได้
ไม่ดอง
นี่ได้ล่ะหน่อไม้ ดอง ไว้ผัดไว้ซุปโอ้แซ่บ
ใส่ก่อน
เสียงสับไหมพี่น้อง สุดยอดเลยจ้ะโอ้ยกอนี่ไหมพูดอะแหย่กันขึ้น
ยอด
อืมกอนึงอยู่กลางๆเลย อืม โอ้ทางนี้ไหม อืมจนเหี่ยวเบิด
อืม เป็นเหี่ยวเบิดแล้ว
โอ้ยจ้ะสะอ่อน พาพี่น้องมาสับหน่อไม้ยามมื้อแลงเด้อจ้ะ อากาศดี
หัดดียามแลง
อากาศดียามมื้อแลงนะพุ่นข้าวก็กำลังเขียวจ้ะ ข้าวทงนากำลังเขียวโอ้ยสะอ่อน
ไข่มันบ่ไปหาหมอก็บ่ทัน
อืมก่อละสี่หน่อห้าหน่อ
ยาย ไปก่อน
ว่านี่เอารถ
ไปยังสิ ยืด
อืมก่อละสี่หน่อห้าหน่อโอ้ยก่อนี่เหี่ยวแล้ว
อืม เหี่ยวเบิดแล้ว
ก่อนี่ขึ้นเหี่ยวแล้ว <laughs> เอารถยาย
อืม
มันสิลาย เนี่ย ก่อมันขึ้นลายมันอัง
ก่อนมันสิ อันนั้นได้ถ้ามันได้มันได้
มี
ก่อละล้ำซะ
กินบ่ทัน <laughs> กินบ่ทันเหี่ยวเบิด
อืม กินบ่ทันมันเหี่ยวเบิดจ้า
นี่
เอ้ย
สะอ่อนจ้าพี่น้องสะอ่อน โอ้สะอ่อนปะจ้าปวดอ่ะ เออเขาก็สิแกะ เอาแต่ทางในมัน แกะเปียกมันออกสิไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเด้อจ้ะ จ้าปอกเสร็จเขาก็สิเอาแต่ทางในไป เปลือกมันเอาทิ่มเขาจังบ่หนัก เดี๋ยวจะไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม
ไปทำน้ำไม่ส้ม
กระตาหนึ่งจ้ะพี่น้อง ข้าวเดียวเด้อจ้ะนี่ แค่ข้าวเดียว อยู่ทงอยู่ท่ากับบ่อื่นเนี่ยกินเด้อจ้ะพี่น้อง
น้ำ
ปลูกบักอันบักน้ำไปก็ได้กินแล้วจ้ะนี่ หน่วยมันนี่บ่ทันได้พอปิดจ้ะ
ขึ้นที่หนึ่ง
เฮ็ดข้างให้มันอยู่โอ้กำลังเป็นหมากคุณยายนี่
นี่ก็เป็นหมาก
นี่ก็หมากน้อยนี่
เออเออเอาหมากน้อยให้เพิ่นให้เอฟซีเบิ่งแหน่
โอ้ลายอยู่พุ่นพุ่น จ้ะอยู่ทงอยู่ท่ากับบ่อืดนะกินจ้ะพี่น้องนี่ปลูกหยังก็ได้กินอันนั้นล่ะ นี่ นี่กำลังเป็นหมากน้อย มาบ้านมาบ้านก็ได้เห็นผักเห็นหญ้า อันนี้มะละจ้ะนี่ มะละขี้นก กำลัง ปลูกกำลัง เฮ็ดข้างให้มันจ้ะ
ข้าวก่อนยังไปกินข้าวแลงก่อนยังเมียมาในคำดอก
อันนี้ก็มีตอนบักเขียบ โอ้บักเขียบ
ฮะ
บักเขียบก็ดกเด้อจ้ะนี่คุณ
เดี๋ยวแล้วเดินไปเดี๋ยวนี้ละ
คุณอ่ะ โอ้ย สะอ่อนจ้ะพี่น้อง
ไปเดี๋ยวนี้ละ
มีเบิดสุอย่างจ้ะ นี่ก็เป็นผักบัวเด้อจ้ะหอมบัวต้นหอมเขานี่ล่ะ พูดอ่ะยายปลูกเป็นซ้ายยาว ปลูกพอได้กินจ้ะนี่บ่ได้ซื้อเลยล่ะคันมาบ้าน นี่ก็ ต้นบักกอจ้ะบักกอบักฮูเขานี่ล่ะ เนียนเบิดมีแต่ต้นดกๆเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ละต้น โอ้เห็นต้นบักฮูแล้วอุ่นใจจ้ะอยากตำยามใดก็ตำ โอ้ต้นนี้แหม่ น้อยๆใจจอยลูกดกคักจ้ะ อยู่พ่อลูกแท้ๆเนี่ย โอ้ ต้นนี้ จ้ามาทงมาทากับบืดแนวกิน เขาก็งามงามจ้ะพี่น้อง จ้ะทงอยู่ทาบรรยากาศดีดียามมื้อแลง ต้นหอมยาย เบิดจ้ะปลูกน้ำคันแท้ น้ำเขาก็อยู่ใกล้ๆนี่หด จ้าพี่น้อง ขั้นตอนนี้เขาก็ล้าง ปอกเปียกล้างแล้วแล้วก็ ย้ำละจ้านี่ ย้ำให้ขวดได้แช่น้ำป่ะยาย
แช่เขากับแช่น้ำไว้กับสองคืน
แช่น้ำเตะแช่น้ำสองคืน
ให้มันอ่อน อีเลย
อ่อนดีดีบางเนี่ยเอาใหม่กินสูงนี่แหละเขากินบ่ทันเขาก็มาใส่ขวด
แบบนี้กันซุ้มนี่ซุ้ม เฮ็ดใส่ขวดน้ำใส่ขวดแล้ว เสียไป ขวดขวดน้อยเขานี่ล่ะ อันนี้นี่ไป เรื่องนี้ก่อน
เดี๋ยวเขาก็ย่ำสิละจ้ะ
อุ้ยเสีย
ย่ำ
เอาไว้
นี่ขั้นตอน จะแล้วนี่ก็ขั้นตอนสุดท้ายจ้ะเนี่ยนี่
เอาเฮ็ด
นี่เฮ็ดเป็นขวดหน่อยนี่ขวดละแกงหน่อยพอดีจ้ะนี่ นี่
ขวดละแกงละแกง
ขวดละแกงคันแกงคันแกงใหญ่ขวดใหญ่ก็สองจ้ะนี่คันแกงอยู่สองคนนี่ก็กินนี่ขวดหนึงนี่พอดีจ้ะนี่ อันนี้แบบแบบถุงนี่แบบถุงอันนี้เลี้ยงเขาก็ไปเผา
นี่จะเป็นเขา
อันนี้เผาก็แกะแล้วก็ใส่ถุงแล้วก็นึ่งจ้ะนี่นี่อันนี้ก็กินได้โดนคือกันจ้ะ นี่อันนี้หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองอันนี้
หน่อไม้ทง
หน่อไม้ทงจ้ะเนี่ยแกงได้ ผัดได้ใส่ต้มกินกับตำบักหุ่งได้
ต้มจืด
ต้มชิดได้เบิดหลายเมนูจ้ะนี่หน่อไม้
อืมซุป อืมแต่ซุป
จ้ะ จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก พี่น้องเด้อจ้ะ